รู้สึกว่าจะดีกว่า
ดีกว่าดียังไงคะพี่เราสังเกตได้นี่นะคะท่านผู้ชมพี่นรวัฒน์เนี่ยเป็นคนที่นำผลิตภัณฑ์โอทูเนี่ยเข้ามาให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยใช้ในหมู่บ้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เราสัง
อีน้ำกัดกิน
เกตเห็นเนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
คือความสวยของใบความสวยของต้นมัน ต่างกับที่เราไม่เคยใช้
โอ้ มันต่างยังไงพี่มันต่างไง
นั่น มันแข็งใบตั้งแล้วก็ สีมันก็ ไม่เหมือนกับใส่ปุ๋ย มาก
ก็คือว่าสีมันก็ได้ก็คือสีข้าวเนี่ยมันจะสดใส
ๆได้ สดใสกว่า
แล้วใบตั้ง
ใบตั้ง
แล้วก็แข็งด้วย
แข็งด้วยไม่เหมือนใส่ปุ๋ยยูเรียไม่เหมือนกับ
โอ้
ใส่ปุ๋ยอย่างอื่น
มันต่างกันอย่างนั้นคือเราสังเกตเห็นได้เลยและของคุณตาเทศนี่ก็พูดเหมือนกันใช่ไหมคะคือใบแข็งใบตั้งไหมคะคุณแม่
นั่นเด็
สังเกตเห็นได้งั้นไหม
จ้ะ จ้ะ
ของเราที่ทางอีสานนี่ก็เหมือนกันอย่างเช่นของคุณต้นเป็นไงข้าวคุณต้น
งามมากเลย
งามมากเหมือนกันนี่รวงบอกอย่างนี้เหมือนกันเลย
ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ
ใหญ่เลย ทั้งใหญ่ทั้งยาวท่านผู้ชมโอ้โห แล้วเป็นไงทางบึงกาฬเป็นไงบ้างข้าวทางนู้น
ทางบึงกาฬก็สวยค่ะ
สวยเหมือนกัน
ค่ะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งตั้ง
ทั้งยาว
โอ้โหนะคะแล้วทางจังหวัดเลยเป็นไงบ้าง
เหมือนกันค่ะเหมือนเลยค่ะ
เหมือนกันเลย มันเป็นเพราะผลิตภัณฑ์โอทูของเราไหมพี่ศรี
มันก็คงจะมีส่วนช่วยเหลือได้มากเลยแหละ
เห็นบอกว่าข้าวพี่ศรีนะคะท่านผู้ชมนะคะก็คือว่า ไอ้มันล้ม
มันล้มมันข้าวนาปี
คือมันใหญ่
ใหญ่
คือกอมันใหญ่ได้เจอกับผลิตภัณฑ์โอทูเนี่ยคือกอมันใหญ่ ใหญ่แล้วทีนี้น้ำหนักมันมีมันก็เลยล้ม
ล้ม
แล้วล้มมันเป็นอาการยังไงพอคุณพี่เอาโอทูไปใช้เนี่ย
ท่านนี่ มันก็ ตั้งคอขึ้นมาเร็ว
ตั้งคอ
นั่นเด้
จากที่มันนอนหลับอย่างนี้นะ
นั่นเด้มันตั้งขึ้นมาเร็วตั้งตัวได้เร็ว
พอเจอโอทูมันเป็นอย่างนี้เลยล่ะพี่
นั่นเด้
คือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากข้าว
เปลี่ยนแปลงจาก
ที่มันอ่อนแอเราก็ว่าได้เนาะ
นั่นเด้
พอพี่ศรีเนี่ยก็คือพี่นรวัฒน์นะคะท่านผู้ชมได้นำผลิตภัณฑ์โอทูซูเปอร์พรีเมียมเนี่ยไปฉีดแล้วมันดีดตัวขึ้นเลยสังเกตเห็นได้ประมาณกี่วันคะพี่ศรี
ก็ประมาณ 5-6 วันก็
5-6 วัน
เปลี่ยนแปลงเลย
โอ้โหนะคะแสดงว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์โอทูของเราเนี่ยนะคะโดยเฉพาะโอทูซูเปอร์พรีเมียมเนี่ยมันช่วยในเรื่องใบตั้งลำต้นแข็งแรงใช่ไหมคะแล้วก็การดีดตัวคือการฟื้นฟูของต้นข้าวนะคะหรือว่าของต้นพืชเนี่ยมันปรับตัวได้เร็วว่างั้นเถอะใช่ไหมคะเรามีความรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะพี่ศรี
ครับ ครับ
นี่หันมาทางคุณยายปลังมั่งเจ้าของแปลงข้าวนี่มองเห็นข้าวด้านหลังเนี่ยโอ้ยรวงมันโตเหลือเกินคุณแม่ว่ามันผิดกับปีที่แล้วไหม
คิดจ้ะ
ผิดยังไงคะ
มันแบบมันร่วงมันก็ต่างกันแต่
มันต่างยังไงรวงมันต่างยังไง
ปีที่แล้ว ร่วงมันใหญ่กว่ากันหลาย
อู้หลายเลยไอ้หลายนี่คือเยอะว่างั้นเถอะ
นั่นแล้ว
โอ้
แตกกอดีด้วยอ่ะ
กอมันใหญ่
กัน
กอมันใหญ่
มันใหญ่หมดทุกอย่างเลยนะ
กอแตกกอดี
แล้วรวงใหญ่ไม่พอต้นใหญ่ต้นตั้ง เนี่ยคุณตาเทศนี่เป็นคนฉีดเอง
ครับ
แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
แกว่าจะฉีดอีกแค่ที่หนึ่ง
อ๋อว่าจะอีกสักรอบนึง
นั่นแหละ
นั่นแหละเอาความเต้งเอาแป้งมันนะ
นะคะ
นั่นแหละเอา
แต่ว่าที่เรามองเห็นเนี่ยก็คือรวงมันโตมากเลยเนาะ
ครับ
แล้วคุณตาเทศเนี่ยทำนามาเนี่ยนี่รู้สึกว่าคุณตาอายุก็เยอะนะคะ
มากแล้ว
มากแล้ว
60 กว่าแล้ว
แล้วก็เลิกแล้ว
แล้วคุณตาเนี่ยก็เป็นคนดั้งเดิมในหมู่บ้านนี้ด้วย
ครับ
ปกติเนี่ยคือเราทำนามาคุณตาเจออย่างนี้ไหมคะข้าวรวงใหญ่ๆโตๆอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยเจอนะครับ
ไม่ค่อยเจอเลย
ครับ
แต่พอได้นำผลิตภัณฑ์ O2 Super Premium โดยคุณตานี่เป็นคนจัดการทั้งหมดเนี่ยการเปลี่ยนแปลงคุณตาโกหกไม่ได้นะ
ครับครับ
เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
ครับ
เนาะโกหกไม่ได้นี่มีแต่เด็กน้อยสาวๆนะอยู่นี่นะ
ก็ไม่เคยได้ใช้ที่เพิ่ง
โกหกไม่ได้นะออกทีวีด้วยนะคะนะ
ครับ
อย่างนี้คุณตาเป็นคนยืนยันเองก็คือตั้งแต่คุณตานะคะท่านผู้ชมตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลานจนมาถึงรุ่นตาเนี่ยมาเห็นเนี่ยยังไม่เคยเห็นข้าวที่สวยๆอย่างนี้เลย
ครับ
ใช่ไหมคะแต่พอคุณตาได้มีการจัดการเกี่ยวกับเอานำผลิตภัณฑ์ O2 เนี่ยมาใช้กับข้าวเนี่ยความเปลี่ยนแปลงอะไรก็เห็นหมดเลย
เห็นครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นอันตรายด้วยคุณตามาฉีดเองเป็นยังไงการฉีดคุณตาฉีดยังไง
ครับ ก็พ่นไปสูงๆไปอย่างนี้แหละครับ
อ๋อพ่นคือยกขึ้นฟ้าเลย
ยกขึ้นไปตรงๆไปอย่างนี้แหละ
ปิดหน้าปิดจมูกไหม
ไม่ผิด
ไม่ปิดเลย
ครับ
ไม่กลัวเหรอคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัว แล้วตอนที่ผสมลงเล็กๆเนี่ยเขาบอกว่า2 cc น้ำ20 ลิตรนี่เชื่อไหม
ไม่เชื่อแล้วครับตอนที่แรก <laughs> มันน้อยไป
ไม่เชื่อ มันเป็นยังไงมันใส่น้อย มันน้อยไป
นิดเดียว
<laughs> แล้วคุณแม่เชื่อไหมไอ้หยอดลงเล็กน้อยๆเนี่ยถังหนึ่ง
ก็นั่นแหละฉันก็ว่ามันเป็นนิดเดียว
มันนิดเดียวมันเหมือนไม่เป็นยาเนาะ ใช่ไหมมัน
มันนิดเดียวอ่ะ
รุ่นเราเนี่ยต้องเอาเป็นฟองใช่ไหมแม่ เห็นพี่นรวัฒน์มาบอกหลายตายหลายคนเหมือนกันข้าวใช่ไหมถ้าไม่เชื่อเรา
ไม่เชื่อก็ เห็นเลย
เห็นของเราเนี่ยก็เป็นสุดยอดนวัตกรรมนะคะเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่นะคะท่านผู้ชมก็คือของเราเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายด้วยเนาะคุณแม่เนาะ ยิ่งของคุณตานี่นะคะ เป็นคนจัดการเนี่ยก็ในเรื่องของสุขภาพเนี่ย ก็เป็นยังไง ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ดูลักษณะปีนี้นะคุณแม่ว่าคิดว่าจะได้ข้าวเยอะเหมือนปีก่อนๆมาไหม
ก็คิดว่าจะได้มากกว่า
ได้เยอะนะปกตินะคุณแม่มีกี่ไร่คะนี่ที่ทำมา
เป็นไร
8 ไร่นี่ปกติคุณแม่ได้ประมาณกี่ตัน ที่ใช้ปุ๋ย
ประมาณ6 ตันก็กว่าเลย
ปีนก็ได้ไม่มาก
โอ้ไม่มาก
6 ตันก็5ตันน่ะ
6 ตัน 5 ตันก็ถือว่าสุดยอดแล้วใช่ไหมคุณตาเทศ
ครับครับ
แต่ที่มองเห็นด้านหลังเนี่ยโอ้ยมันพันไปพันมาเนี่ยมีแต่รวงข้าวเนี่ยมันจะได้กี่ตันเนี่ยไร่หนึ่งจะตก
ผม ก็ไม่รู้คือกันแล้วครับนี่
เราก็คิดว่าดีกว่าเนาะ
ถ้าเรามองเห็นเนี่ยประมาณเท่าไหร่พี่นรวัฒน์
อดใจว่าก็มากกว่าหก
มากกว่า6แน่นอน
มากกว่าหกแน่นอน
แล้วทีนี้อัตราการใช้เนี่ยปุ๋ยเนี่ยปกติของคุณแม่เนี่ยหมดเยอะไหม
ทุกปีก็ใช่มากเลย
ใช้มากเฉลี่ยนี่ตกปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่
ใส่สองครั้งเลยเนาะ
ตายสองครั้ง
ใส่2 ครั้ง
แต่ปีนี้ใส่ครั้งเดียวใช่ไหม
นู่นแล้วเก็บ10ถุงหมดแล้ว
ปุ๋ยเนี่ย
เป็น10 ถุงเลยครับ
10ถุงหมดเลย
8 ไร่นี่หมดประมาณกี่ถุง
10ถุงหมดเลย
10 ถุง
จ้ะ
จะปีนี้ละ
วัน2 ครั้งใช่ไหม
ถึงอยู่ดอกสองครั้ง
ปีนี้ล่ะ
ปีนี้ใส่จักถุงหกถุง
ปุ๋ย 6ถุง ชีวภาพ
ก็คือเฉลี่ยเนี่ยเรากำลังเฉลี่ยก็คือว่าแต่ละปีเนี่ยก็ใส่ประมาณ10ถุง
ชีวภาพจ้าใส่ชีวภาพผสม จ้ะ
10ถุงนี่แต่ละปีนะคะ เฉลี่ยให้ต่ำๆเลยกระสอบหนึ่งก็ 1,000 บาท10กระสอบนี่ก็เป็นหมื่นแต่ปีนี้บอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์ O2 เนี่ยก็คือต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยนี่ลดลงมากไหมคะคุณแม่
ก็ใส่ข้างเดียวมันก็ลดลงจ้ะ
ใส่ครั้งเดียว ใส่ครั้งเดียวหมดกี่กระสอบ
หก
6เองโหมันก็ลดลงมาตั้ง 4,000 นะแม่นะ แล้วหมด O2 เนี่ยไปกี่ซีซีคุณตา
ก็ยัง
มันไปค่อนขวดเลยครับ <laughs> ครับ
ค่อนขวดเล็กนะ 100 ซีซีนะแต่คือก็คือฉีดไปหลายรอบใช่ไหมคะ
ครับ ฉีดไป3 รอบแล้วครับนี่
3 รอบแล้ว
ครับ
ก็ถือว่าประหยัดมากเลยนะคะต้นทุนนี้ลดลงแต่ในเรื่องของผลผลิตนี่เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะพี่นรวัฒน์มีความคิดเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับที่ได้นำ
จ้ะ
ผลิตภัณฑ์ O2 เข้ามาให้พี่น้องในหมู่บ้านของเราเนี่ยได้ใช้กันเดี๋ยวฝากให้พี่นรวัฒน์ฝากท่านผู้ชมเลยค่ะ
ผมก็คิดว่าการใช้โอทูเนี่ยมันก็ ทำให้ลดต้นทุนได้ประมาณ 50% ของปุ๋ยที่เรา
50% เลย
นั่นเลย
ค่ะ
ก็ปกติแกจะใช้10กระสอบ
10กระสอบ
ปีนี้เหลือมา6กระสอบยังใส่ปุ๋ยชีวภาพ
อ่าฮะ
มันก็ไม่ใช่เคมีมัน
อ๋อเป็นปุ๋ยชีวภาพ
ก็ลงมาอีก
ชีวภาพครึ่งหนึ่งเคมีครึ่งหนึ่ง
ชีวภาพคือผสมกันนะ
มาหายมาพูดง่ายว่าลงทุน
ไม่ผสมกัน
หายไปอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
โอ้โหนะคะ
จากเคยอ่ะ ท่านี่
แต่ว่าในเรื่องของผลผลิตนี่ดูมันเยอะขึ้นมากเลย
ก็ดูว่า
เท่าตัวเลยนะ
แปลก ก็คิดว่ามากกว่า
เดี๋ยวให้พี่นรวัฒน์ฝากพี่น้องชาวเกษตรกรหน่อยค่ะ
ก็ขอฝากให้ ช่วยกันลองใช้ดูโอทูครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ว่าน่าจะลอง
ค่ะ
เพราะมันประหยัดปุ๋ยประหยัด
ในเรื่องต้นทุน
ต้นทุนแล้วก็อย่างหนึ่งก็มันก็คุณภาพของเขาอ่ะเราใช้ก็เป็นคุณภาพชีวิตด้วยคือไม่เป็นพิษเป็นภัย
ใช่
ก็อยากให้ลองใช้ดู
ร่างกายสุขภาพนี่ดีด้วยแล้วมีเบอร์โทรฝากหน่อยค่ะ
นะเนี่ย ท่านี้เบอร์โทรของผมเองก็ 089 720 4005
อันนี้เบอร์โทรพี่นรวัฒน์มาทางคุณแม่ปลังมั่ง อ่ะมีอะไรจะฝากกับพี่น้องชาวเกษตรกรไหมครับเมื่อได้นำผลิตภัณฑ์โอทูของเรามาใช้
ฝากก็ว่าดีนั่นแหละ
ค่ะดี
แค่นี้ใช้ครั้งแรกก็ดีก็ว่าดีแหละ
ดีเลยอันนี้เป็นครั้งแรกที่นำมาใช้
จ้ะไม่เคยได้ใช้สักที
ดีเลย ไม่เคยใช้สักที
จ้ะแต่ปุ๋ยอย่างเดียว
ตอนนี้เมื่อพี่ศรีหรือพี่นรวัฒน์เนี่ยนำผลิตภัณฑ์โอทูมาใช้นี่ยิ่งเป็นตัวซุปเปอร์พรีเมียมเนี่ย คุณแม่เนี่ยคือมันมีความเปลี่ยนแปลงแหละอันดับแรกใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วก็ในเรื่องของต้นทุนนี้ลดลงด้วย
จ้ะ
แล้วคุณตาเทศล่ะโอทูนี่ดีไหม
แต่จะดีกว่านี้
ดีครับ
ดีจริงๆนะ
เอาดีจริงๆไม่โกหกหรอกมาเห็นก็ภูมิใจแล้วเด็ก
ไม่ได้โกหกนะ เอานะคะท่านผู้ชมเนาะคุณตาเนี่ยก็ถือว่าคุณตาเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของหมู่บ้านนะคะก็ให้คำยืนยันแม้กระทั่งคุณแม่ปลังเองและก็คุณพี่นรวัฒน์เองนะคะแล้วก็ทีมงาน O2 ของเราทุกคนอยู่ณที่นี้นะคะในบริษัท O2 International ของเรานะคะก็จะมีตัวล่าสุดก็คือตัวซูเปอร์พรีเมียมนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะรวม O2 Premium ฟาวนินแล้วก็ฟาวก้าอยู่ในขวดเดียวกันนะคะ ซึ่งก็คุณตาเทศแล้วก็พี่นรวัฒน์แล้วก็คุณแม่ปลังนะคะ ก็ได้นำความรู้หรือว่า ประสบการณ์ที่ตัวเองประสบมานะคะ ก็ได้นำมาเล่าให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรหรือว่าท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยววันที่เก็บเกี่ยวเราจะมาเก็บเกี่ยวว่ามันจะได้เพิ่มจากเดิมไหมนะคะ วันนี้ข้าวก็เพิ่งออกรวงกำลังจะ แป้งอะไรกำลังจะเต็มใช่ไหมคะกำลังจะในเรื่องของแป้งกำลังจะท้องอะไรนะเขาเรียกว่า เป็นน้ำนมอยู่นะคะ ตอนนี้แต่ดูลักษณะรวงมันกำลังโค้งลงเยอะเลยนะคะ คุณตาเทศ ถ้าโค้งลงเยอะๆแสดงว่าน้ำหนักแป้งเนี่ยได้เลยใช่ไหมคะ ในเรื่องของน้ำนมนี่เยอะมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่วันนี้มาร่วมให้เกียรติกับทางทีมงาน O2 นะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ ลูกนิ่มพร้อมทีมงานมีสิ่งดีๆ ไม่ว่าพืชชนิดใด ๆ ก็ตามนะคะ อยู่แห่งหนตำบลใด เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมทุกเคสนะคะ ทุกจังหวัดทุกพื้นที่เลยนะคะ วันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วัตถุเยี่ยมไหมแม่ เยี่ยม
นะคุณผู้ชมครับสวยงามจริงๆเลยนะครับสำหรับผลิตผลของข้าวนะครับซึ่งถ้าเกิดย้อนไป2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวถามคุณอ๋อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะมาเจอ O2 เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วข้าว
แต่ก่อน
ครับ
มันเจอภัยแล้งค่ะ
อ่า
ภัยแล้งแล้วข้าวมันจะล้มค่ะมันลมแรงค่ะ
ครับ ครับล้มแล้วคือไม่ขึ้นเลยล้มคือนิ่งไปเลย
ค่ะ มันจะทับกันนอนระเนระนาด
ครับ อืม
<laughs> พอดีหนูก็เอาใช้โอทูไปฉีดค่ะ
ครับ
ตัวนี้ฉีดพ่นประมาณ2
ครับ
อาทิตย์ก็กลับมาดู มันก็ดีดตัวขึ้น
อืมเพราะปกติแล้วลมมันแรงใช่ไหมพี่หนุ่ยถ้าเกิดลมมันแรงลมมันพับไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จบเลยลู่ลมไปเลย
ครับ ครับ คือการออกรวงของมันก็จะไม่เต็มที่เวลาเก็บเกี่ยวมันก็ยาก
ครับ ครับ ครับ
แต่พอเจอโทเข้าไป
ใช่
ต้นข้าวเริ่มค่อยๆตั้งขึ้นตั้งขึ้นที่จริงมันสังเกตได้ตั้งแต่3 วัน
อืม
แต่ค่อยจะปรับค่อยๆปรับสภาพ
ใช่ไม่ใช่ว่า2อาทิตย์ปุ๊บเด้งขึ้นมาไม่ใช่คือใช้ 3 วันแรกเนี่ยก็ค่อยค่อยเห็นแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่อยๆปรับครับครับ ที่จริงอ่ะโอทูของเรามีประสิทธิภาพภายในเวลาไม่เกิน10 นาทีแต่มันไม่สามารถมองดูได้ด้วยตาเปล่า
อืม ครับผมก็นั่นแหละครับเรื่องของพืชผลนะฮะมันเป็นส่วนที่ไม่สามารถโกหกได้อยู่แล้วนะครับทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะฟ้องด้วยตัวของมันเอง
อืม ครับผมใช่ครับผม
เราจะไปบังคับไปฉีดอะไรเข้าไปในผักไม่ได้อยู่แล้ว
ครับผม
ถูกไหมฮะดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีในส่วนของไร่นานะครับหรือว่าที่นาที่เคยทำเกษตรกรแบบเก่าๆอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถมาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ลองเปิดใจกันได้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวถามเรื่องนี้นิดนึงมีคนถามเข้ามานะครับในส่วนของข้าวเนี่ยถ้าเกิดเม็ดมันฝ่อเนี่ย ตรงนี้เนี่ย O2 ช่วยยังไงบ้าง
คือ อันนี้คือมันต้องเริ่มแต่แรกนะครับ
ครับ อ่า
เรื่องเมล็ดฝ่อเรื่องข้าวดีด
ข้าวล้มในเม็ดอะไรเงี้ย
ข้าวล้มอันนี้ครับมันต้องเริ่มจากกระบวนการแรกเลยครับ
ครับ
ถ้าคุยกันตรงนี้คือคุยกันไม่จบ
อืม
แต่ถ้าท่านสงสัยมาปุ๊บโทรมาปรึกษาเราได้
<laughs> ถามพี่หนุ่ยเลยนะ
ครับผมได้ทั้งผมทั้งคุณอ๋อยได้ทีมงานเราพร้อม
โอเค ได้เลย
ค่ะ
ให้บริการ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้คุณอ๋อยฝากสักนิดนึงแล้วกันสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ทำนาข้าวอยู่ตอนนี้อยากเริ่มต้นยังไงกับ O2 ครับ
ค่ะ ถ้า พี่น้องที่ดูทีวีอยู่นะคะ ขอ ถ้าอยากใช้ O2 ขอให้โทรมาเลยค่ะ ที่เบอร์ของอ๋อยเองค่ะ
อืม นี่นะเจอกันในทีวีแล้วโทรมาเนี่ยรับสายคุณอ๋อยตรงๆเลย
ครับผม
ค่ะ
คุณหนุ่ยด้วยใช่ไหม
ครับผมครับ
อ่ะให้คุณหนุ่ยฝากสักนิดนึงครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ครับ
ก็วันนี้คือผมให้มองที่สุขภาพของเกษตรกร
ครับ
แล้วการใช้สารเคมีต่างๆซึ่งวันนี้
ครับ
เรามีนวัตกรรมของบริษัทโอทูขึ้นมาคือว่า สุขภาพก็ดีผลผลิตก็ดี
ครับ
คือผมการันตีว่าถ้าคุณใช้เริ่มตั้งแต่แรกใช้โอทูยังไงคุณก็เกิน
ใช่
การันตีคุณภาพคือเราทำมาไปทั่วประเทศไทยนี่
ครับ
เราได้รอยยิ้มกลับคืนมา
อืม
ถ้าท่าน
ครับ
สนใจว่าอยากมีสุขภาพที่ดีชีวิตที่ดีปลดหนี้ปลดสินก็
ครับ
โทรมาปรึกษาเราได้ครับผม
ก
ทั้งทีม็งาน
ได้เลยทั้งคุณอ๋อยแล้วก็คุณหนุ่ยนะครับ
ครับผมครับครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่เราโกหกกันไม่ได้อยู่แล้วเกษตรกรแล้วก็พืชผลเนี่ยจะเป็นคนบอกเราเองดังนั้นเปิดใจนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับคุณศิริศักดิ์ทองน้อยนะครับหรือว่าคุณหนุ่ยแล้วก็คุณปราณีสมาขันธ์นะครับคุณอ๋อยขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการรวยทั่วไทยแล้วนะครับพบกับผมและแขกรับเชิญได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ